สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาให้ทำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น สามสองสอง บี นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นสายใช้งานง่ายดูแลง่ายนะเพราะว่าตระกูลที่เป็นตัว B แบบนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่อง direct ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการ service การหาช่างการหาอะไรเนี่ยจะทำได้ง่ายและก็ราคาค่า service เนี่ยก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาอยู่นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็มีหนำซ้ำสเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยมาดีมากๆนะครับลูกค้าครับเริ่มจากสเปคลายหัวกระแทกหรือว่าลายแยกของเขาก่อนเลยนะครับนี่มีแลกเดิมๆจากโรงงานติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ใช้งานก่อสร้างก็ดีนะครับแล้วก็มีหนำซ้ำใบแท็กของเขาเนี่ยก็เป็นใบแท็กใหญ่ด้วยนะครับอ่าเอาไปลุยงานเลนลงงานเลนก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหถือว่าเอาออกมาเนี่ยรองรับทั้งสองงานเลยนะตัวนี้ครับลายแยกนะฮะใบใหญ่ครบดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเดินให้ดูสภาพบุ้งกี่นะครับเนื้อบุ้งกี่ก็มาเต็มๆแบบนี้เลยตัวกันสึกเนี่ยโอ้โหลองมาให้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตะขอเนี่ยยกบุ้งกี่นะฮะก็มีติดมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับนี่ลายแยกเดิมๆสวยๆนะแล้วแล้วดามของตัวเนื้อบูมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะฮะนี่ใบแท็กใหญ่นะฮะหล่อๆเลยด้านข้างแน่นอนมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูสภาพปั๊มกันนิดนึงนะครับนี่ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ นี่ ครับ เรียกได้ว่าแห้งๆสวยๆนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่ปั๊มแห้งๆสวยๆนะฮะด้านหลังก็จะตีโลโก้ CAT ตีตาไว้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะสวยๆนะฮะด้านข้างนะครับมีตัวยางซับแรงกระแทกติดมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็ถือว่าหน้างานเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลค่อนข้างดีเลยนะตัวนี้นะครับนี่ CATERPILLAR สามสองสอง บี นะครับเปิดดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะฮะพวกแผงหม้อน้ำนะฮะกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเวลา service ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถเปิดฝั่งนี้ service ได้เลยนะครับนี่มีกระบอกอาร์ จี บี auto มาให้เลยนะถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับมาจัดเต็มดีมากๆนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราขึ้นมานะฮะในส่วนของสภาพภายในกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะฮะพวกแรงปั๊มกับตัวเดินเบื้องต้นของเขากันนะครับนี่นะฮะเบาะก็จะตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยเบาะก็สวยนะไม่ได้มีขาดอะไรนะครับนี่ภายในภายในสวยเนี้ยบดีมากนะครับโอเคขึ้นมานั่งเลยนะครับนี่ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มมันก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับ นี่นะครับลอยได้นิ่มๆสบายๆชิวๆนะตัวนี้นะครับ อ่าถือว่าแรมปั๊มเนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ control ก็ใช้งานได้ครบดีปกตินะตัวนี้นะครับนี่นะฮะกวักบูมเข้าออกนะครับสวิงซ้ายขวานะครับลุยใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าเฟี้ยวๆเลยนะครับอันนี้คือลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับนี่รอบต่ำสุดนะครับก็ยังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับตัวเดินกันนิดหนึ่งนะฮะถอยหลังเดินหน้านะครับบิดตัวทีละข้างนะครับ นี่นะครับ สู้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับในส่วนของตัวเดินนะครับนี่เรียกได้ว่าเอาไปพร้อมลุยทั้งปั๊มทั้งตัวเดินแรงดีมากๆนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับปิดประตูก่อนนะฮะนี่ชึบอ่าขึ้นไปเลยนะครับ นี่ช่องเก็บของมีมาให้พร้อมนะครับ ผมหาบันไดก่อนอ่ะโอเค ฮึบ นี่ สภาพด้านบนนะครับ สวยๆหล่อๆนะฮะสนิมรอยผุไม่มีนะครับในส่วนของพวกชุดมอเตอร์สวิงนะครับก็มาแห้งสวยดีมากๆนะบอกเลยนะครับนี่ ครับจุดรั่วซึมไม่มีนะพวกสายเสริมไฮลงไฮดรอลิกต่างๆเนี่ยไม่มีแตกไม่มีรั่วซึมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเขาไปเปิดดูเครื่องยนต์กันในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ เชฟนี่เครื่องหกสูบเทอร์โบนะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขานะครับก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar สามหนึ่งหกหกนั่นเองนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ ครับสภาพเครื่องเนี่ยนะฮะก็มาแห้งๆสวยๆเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่าแน่นดีมากๆนะโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของการพาชมสภาพรอบคันกับสภาพเครื่องของเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถขุด Caterpillar นะครับ สามสองสอง บี คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามผู้เพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับรถลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีปกติทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกปั๊มนะฮะตัวเดินเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็อยู่ช่วงล้านต้นๆเท่านั้นนะครับล้านนิดๆเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้ฝากท่านี้กับตัว Caterpillar สามสองสอง บี คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ